พี่น้อง มีปัญหาการย้ายวงของศิลปินก็เลยกลายเป็นดราม่าศิลปินในวงของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยบอยก็เลยออกมาเว้าพี่น้องเอ๋ยหมายถึงภายในวงผมนะครับการมีคนออกคนเข้ามันเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ควรยินดีมองนี่บ่ได้มีสัญญาผูกผู้ใดไว้ขอให้แค่ทำงานตั้งแต่ต้นจนจบฤดูกาลก็ถือว่าสมบูรณ์ที่สำคัญมันบ่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมเลยงานจองข้ามปีมีแน่น ทุนผมก็มีผมสิต้องย่านอีหยังอืมมันเป็นเรียนปกติผู้เก่าไปผู้ใหญ่ผู้ใหม่มาเป็นวัฏฏะของสังคมหมอลำพี่น้องเอ่ยเออว่าตอนเราบ่ต้องไปโวยวายบ่ต้องไปดราม่าอะไรทำไมงานจองขอความปีผมมีอาญะทุนผมกับพ่อมีพ่อสั่งผมสิไปย่านอีหยังเพราะช่วงนี้มันมีดราม่าดราม่าดาวล่ายุคให้เทคนิคเล็กนินวันเล่าลงจากเวทีใจเกินร้อยไปอยู่กับหมอลำเงินล้านเกียงไก่อีสานศิลป์หลายคนก็เลยนำไปดราม่าเท่าพ่อเฮียพ่อแห้งแล้วก็ง่ายง่ายนั่นง่ายนี่จักสิง่ายอีหยังอยู่น้ำเขาจนเท่ากะโลดกะอยู่โลดเปียงป่านนั่นว่าอยากไปอยู่หมอลำใกล้บ้านใกล้บ้านให้ถามเนี่ยหมอลำมันบ่เดินสายที่มันก็เดินสายอยู่ตลอดทุกเมียเสียยามสิไปอยู่ใกล้บ้านอีหยังดราม่าความนั่นความนี่บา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 ขนาดแล้วออกมาซี่แจงแล้วเล็กนี่ละวันนะคนกะน้ำบางบ่ติดตามบ่เบิ่งค่ะบุดา <laughs> บ่อยแล้วก็เลยว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเก่าไปไม่มาน่ะนะอืมศิลปินแล้วก็อาญะเราสิไปย่านอีหยังแต่โคบโคบน้องๆศิลปินแล้วอยู่หมอลำใจเกินร้อยมีแต่คุณภาพครับแก้วคนจองข้ามปีทุนแล้วก็มีเราบ่ต้องกลัวอืม เอฟซีก็บ่ต้องกลัวบ่ต้องไปดราม่ามันบอกคือสมัยแต่กี้พี่สมัยแต่กี้โอ้ยขาดหมอลำไปตัวนึงแล้วอุ้ยปวดหัวม้วเก่าแล้วหัวหน้าพี่น้องเอ่ยเออเดี๋ยวนี้หมอลำเขาเจ้าหลายเออศิลปินรุ่นใหม่กะหลายฉะนั้นแล้วบ่ต้องไปดราม่าดราหมอยพี่น้องเอ่ย <laughs> บัดนี้เราก็มาโพสต์อีกว่าเรื่องที่ควรเสยก็ต้องเสยที่เสยบ่แม่นว่าผมบ่เฮ็ดหยังแค่ผมมองไปข้างหน้าผมเฮ็ดหลายอย่างขนาดนี้สิมาเก็บเลี้ยงเล็กๆน้อยๆมาเบามาเคลียร์มันก็สิล้นสิครับโฟกัสในสิ่งที่ควรโฟกัสบางอย่างไม่ถึงเวลา ถึงไม่บางอย่างยังไม่ถึงเวลาพนาวานะนะเว้ามากไปไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมมีวิธีของผมอยู่เอออันนี้ก็บ่รู้ว่าเกี่ยวกันบ่ <laughs> เออบัดนี้ทางผู้บริหารเกียงไก่อีสานศิลป์ก็เลยออกมาเว้าบอดต่ำบอดต่ำก็เลยบอกออกมาเว้าเห็นบ่หัวหน้าบอยหมอลำใจเกินร้อยก็ยังบ่มีปัญหายิ่งแม่เล็กนี่แหละวันเป็นหมอลำสั้นผู้ใหญ่อยู่ในวงการนี้มาหลายสิบปีกับพัดพิจารณาเรียกว่าบ่มีอะไรเสียหาย แล้ว เอฟ ซี สิยากให้เขามีปัญหากันเพียอะไรสิเขามีปัญหากันเพียอีหยังอยู่นำกันไปเหมาะๆแม่ๆดีแล้ววงการหมอลำมันแคบเก่าไปไม่มาเออมันเป็นที่สบายใจของศิลปินเพิ่นเพิ่นบ่ได้โตนห้านเพิ่นเบิดสัญญาเพิ่นบ่อยว่าบ่มีสัญญาสำดีแค่อยู่ให้จบฤดูกาลแล้วก็ขอลงมาอย่างถูกต้องทำนองคองตามไปมาลาบายเออนั่นละฮักกันแพงกันเพิ่นสิไปทางใดกันเป็นสิทธิของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ไปเสียเสียหายหายเออถือซะว่าซอยกันอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีหมอลำเฮาให้ยืนยาวต่อไปข้างหน้าดราม่าดราหมอยาวมาเว้ากันต่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีช่วยกันสืบห้อยตาว่าห้อยปูไว้ฮีดบ่ให้หมองข้องบ่ให้เศร้าเสาสิมาบ่ให้เกาฮีดแต่ปกข้องแต่เข้าฮีดผู้เฒ่าเฮานั่นให้รักษานั่นเปียงเออเรียกอีสานบ่ทันสิ้นเสียงแข้งจันพินก็ต้องอยู่ดอนปูตาบ่ทันมางเมืองอีสานบ่มีมือห่างว่ามาไล่รักษาไว้มุ่นมั่งอีพ่ออีแม่เฮาน่ะเสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ